ปีนี้มีเหงา เปิด 11 ดาราสาวเลิกแฟนปี 2565 กลายเป็นคนโสดข้ามปีใกล้ที่จะเข้าสู่ปี 2566 เข้าทุกวันแล้วล่ะค่ะ เทศกาลมาถึงทั้งที แต่เราสาวๆคนดังกลับพากันโสดรับปีใหม่ เพราะว่าได้เลิกรากับแฟนกันไปหลายคนเลยทีเดียว แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ 1. ปรางกัญญ์ณรัณ ถึงขั้นวิวาห์ล่มเลยก็ว่าได้ หลังจากที่นางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณถูกตรงทูพีขอแต่งงานไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่เมื่อช่วงเดือนสิงหาคม ก็ได้มีข่าวยืนยันชัดเจนว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้วทำเอาทุกคนนั้นตกอกตกใจอย่างมาก ก่อนที่ทั้งคู่จะออกมาเปิดใจว่ารักครั้งนี้จบลงด้วยดีนั่นเอง 2. เพิร์ทวิลินสรานางเอกสาวที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาเปิดใจว่าได้เลิกรากับยูทูบเบอร์หนุ่มแม็กกี้รัชตาไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากที่หลายคนนั้นได้เห็นเธออยู่กับพระเอกรุ่นพี่อีกคน ซึ่งเธอก็ได้กล่าวว่าการยุติความสัมพันธ์ในครั้งนี้จบลงด้วยดี และไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องมือที่ 3 แต่อย่างใด 3. จีน่าวิรายา นางแบบสาวสายมั่นที่เคยปฏิเสธการตอบข่าวลือเรื่องการเลิกลากับพระเอกหนุ่มทอยปฐมพงศ์ก่อนที่เธอนั้นจะออกมายอมรับอีกครั้งว่าข่าวลือนั้นเป็นความจริง แต่ที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ตอบคำถามก็เป็นเพราะว่ายังไม่พร้อม เนื่องจากความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนั่นเอง 4. ฟังนารีกุล นักแสดงสาวดีกรีคุณหมอที่ได้จบรัก 7 ปีลงอย่างน่าเสียดาย กับแฟนหนุ่มอย่างหมอเมลเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หลังหลายคนสังเกตว่าทั้งคู่นั้นไม่มีรูปคู่กันมานาน ก่อนที่สาวฟรังจะออกมาเคลียร์ชัดเจนว่าเลิกกันจริง พร้อมย้ำว่าที่ผ่านมานั้นเป็นความสัมพันธ์ที่สวยงาม ไม่ได้อยากจะกลับไปแก้ไข ซึ่งทุกวันนี้ก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น 5. หวายปันทิสา นักร้องสาวที่ได้รูปคู่กับแฟนหนุ่มมิโนบาเรรามาสักพักจนหลายคนนั้นแอบสงสัยว่าความสัมพันธ์จบลงแล้วหรือไม่ จนเธอได้ออกมาพูดผ่านทางช่อง YouTube ของตนเอง ว่าได้เลิกรากันไปแล้ว หลังจากที่คบกันมานานถึง 7 ปี โดยได้เผยว่าเป็นการลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกัน 6. มาริยาภูเลิศลาภนางงามสาวที่ได้ออกมาเปิดใจหลังได้เลิกรากับแฟนหนุ่มอย่างสิงห์วรรณสิงห์ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี ไปเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยกล่าวว่าหลังจากที่เราได้อยู่ด้วยกันมาสักพัก ก็มีหลายอย่างที่เราต้องทำต้องโฟกัส และเธอไม่สามารถให้พลังกับเขาได้เท่าที่ควร จึงตัดสินใจกลับมาเป็นเพื่อนกันน่าจะดีที่สุด 7. โฟสกลรัตน์เป็นเรื่องที่หลายคนเสียดายไม่น้อยหลังจากที่คู่รักขวัญใจแฟนๆอย่างสาวโฟและหนุ่มไทม์ไทยแพลงศิลป์ได้ยุติความสัมพันธ์ 7 ปีลงไป ด้วยเหตุผลที่ว่า plan อนาคตไม่เหมือนกัน และก็ย้ำว่ารักครั้งนี้ไม่มีทาง return แต่ก็ยังเป็นเพื่อนพี่น้องที่หวังดีต่อกันเสมอ 8. คริสหอวัง นางเอกสาวแซ่บที่ได้คบหากับแฟนหนุ่มนอกวงการมาสักพัก แต่จู่ๆก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวความรักของเธอจะเงียบๆไป จนเธอได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้ได้เลิกลากันไปแล้ว แต่จบกันด้วยดีมากๆ เป็นการจบแบบคุยกัน แล้วก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันนั่นเอง 9. พลอยหอวัง คนน้องอย่างสาวพลอยก็ได้จบรักกับแฟนหนุ่มอย่างทูศิราชไปพร้อมกับประเด็นร้อนฉ่าเรื่องมือที่ 3 จนทำเอาชาวโซเชียลเดือดกันมาแล้ว ซึ่งเธอก็ได้เผยหมดเปลือกถึงสาเหตุการเลิกราในครั้งนี้ ที่แบบว่าเจ็บแต่จบและไม่หวน return อย่างแน่นอน 10 ธัญญาอาสยาม เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่ขอยุติรักครั้งนี้เช่นเดียวกันสำหรับสาวธัญญาดาราพัฒน์และหนุ่มออฟสุพนัทที่ได้เลิกรากันด้วยสาเหตุมือที่ 3 โดยฝ่ายชายนั้นได้ออกมายอมรับเองเลยทีเดียว ในขณะที่สาวธัญญาก็ออกมาเผยชัดเจนว่าฝ่ายชายเป็นคนผิดสัญญา ตนจึงได้ขอตัดสินใจแยกทางในที่สุด 11 มุกวรณิตนางเอกและนักร้องสาวที่ได้ออกมาเผยว่าได้เลิกรากับคนรักอย่างแมงรัฐพล ผ่านทางช่อง YouTube ของก้อยนัตตี้ดรีม ก่อนที่ฝ่ายชายนั้นจะให้สัมภาษณ์น้ำตาคลอยอมรับว่าได้เลิกรากับสาวมุกแล้วจริงๆ แต่อย่างไรหลังจากที่เลิกกันทั้งคู่ก็ได้มาร่วมงานกันโดยไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งก็ถือได้ว่าทั้งคู่จบรักครั้งนี้ด้วยดีนั่นเองค่ะ